นี่นะครับเป็นกระบวนการกำลังเตรียมน้ำหมักยูเรียนะครับ
เอาแนวแท่งออกนะ กุญแจรถ
โอเคเราจะถอกยูเรียลงเราจะเทยูเรียลงในถังน้ำนะครับ
โอเค
แล้วเราจะคน
แล้วเราจะคนก็กวนเลย
เอาอะไรคน
เอามือคนก็ได้ครับ
คน
หรือไม่ใช้ตรีน
นั่น เดี๋ยวรอเขา
ถ้าไม่มีอะไรคนจริงก็เอาหน้ามึงคนนะ
ไอ้พอดีผมเป็นคนเนี่ย
เราจะมนุษย์
เดี๋ยวหยัดมันไปหยัดของมันไป
ได้ค่ะก้อนหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ละลายก่อนละลายก่อน เอามือกวนก่อน
เลย แปลไม่อีกครั้งหนึ่งมักกันเทซอยน้ำตุกเลย
เอาว่าสมมติกวนซอยไหม
เอาเนี้ยมันหนัก
เอามาอีกครั้งนึงนะ
ออก มีแต่เว้าอยู่หันบ่ไปหามามันสิได้เฮ็ดติเฮ้ย
หาไม่กู
ใช้
นั่นเว้าบ่มวน
พอมันละลายเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวกล้องออกไอ เอามุมเลย
เลขที่หนึ่งนี่เว้าบ่มวนเนาะ